มา
หมากาพย์หมาจรวันนี้ ตอนเซเลบสี่ขามะหมาเพื่อเพื่อน ตามโก๋เอ็มไปเที่ยวงาน Doggy Lover ที่ภายในงานเต็มไปด้วยเซเลบหมาหมาคุ้นหน้าคุ้นตาเต็มไปหมดเลย แถมงานนี้ยังได้ช่วยเพื่อนๆสี่ขาข้างถนนด้วย ตามมาดูกันเลย
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับหมากาพย์หมาจรนะครับ อยู่กับผมผู้ชายหัวใจหมาคนเดิมหน้าเดิมนี้นะครับ ก็ตอนนี้วันนี้เปิดรายการมาไม่ได้อยู่คนเดียวครับ อยู่กับลูกๆผมด้วยวันนี้พามาเที่ยวงานดีๆ เหล่าจิตอาสามารวมตัวกันนะครับ แล้วผมก็อยู่กับคุณพี่สาวแสนสวยทั้งกายทั้งใจนะครับพี่อ๋อยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอม
พี่อ๋อยเนี่ยครับถ้าใครได้ดูเทปรายการหมากาพย์หมาจรจะเห็นว่าเราเคยไปออกลงพื้นที่อาสากันที่วัดแห่งหนึ่งในการทำเรื่องของ Big Cleaning Day ใช่ไหมครับ
ชื่อตอนอาบน้ำเก้าวัด
อาบน้ำหน้าวัดนี่รู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยงานเนี้ยพี่เป็นคนริเริ่มแล้วก็จัดขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อยากให้พี่พูดถึงกิจกรรมภายในงานแล้วก็ ที่มาที่ไปในการทำงานนี้หน่อยพี่
ค่ะก็ที่ทางห้างศูนย์การค้าเสนาเฟสนะคะเขาก็เปิดโอกาสให้คนที่รักสุนัขได้มารวมตัวทำกิจกรรมดีๆอันนี้พี่อ๋อยก็เห็นว่าเราทำคนเดียวมันก็ได้กลุ่มเล็กเนาะถ้าเรามี
อืม
network เครือข่ายเนี่ยที่เขาทำเหมือนเราเป็นจิตอาสาเหมือนกันได้มาออกงานรวมที่เดียวกัน และทำให้คนที่เขารักสุนัขเนี่ยเขาได้เรียนรู้ว่าอ้าวยังมีกลุ่มจิตอาสาอีกตั้งเยอะเลยอ่ะที่เขาเสียสละตัวเอง แล้วก็กิจกรรมในนี้มีมากมายเลย นอกจากว่ามีการออกร้านขายสินค้า มีการเดินโชว์ของน้องหมา เป็นน้องหมาวัดหมาจรวันนี้สู่แคทวอล์กบนเวที
อ่ะ แคทวอล์กก็อ๋อ
แล้วเขาก็ชื่องานมีเธอมีฉันปันรักเพื่อเพื่อนข้างถนน
อืม อืม
คือเขาได้ดีไปแล้วเขาไม่ทิ้งเพื่อนข้างถนน
อืม อืม
เขาก็ยังมาทำสิ่งดีๆกลับคืนสู่เพื่อนๆเขาช่วยเหลือได้อีกเยอะ
อืม แต่ว่าวันนี้สิ่งที่น่าสนใจน่าจะเป็นไฮไลท์ของงานคือการเดินแบบ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นเหล่าน้องหมาที่เคยถูกทิ้ง
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าเขาเก็บตัวตรงไหนนะครับ อยากจะไป
ในห้องนี้เลยค่ะ
เขาเรียกว่า ดูหลังเวทีดูหลังเวทีนะครับเหล่า
ได้ค่ะ
เซเลบน้องหมานะฮะนี่เดี๋ยวตามพี่อ๋อยมาเลยครับ
ม มาจอ
หนึ่งครับหมากาพย์หมาจรครับ นี่ครับ ครับสำหรับแฟนรายการเรานะครับ ตอนน้อง เคยไปบุกนะครับแม่กลองนะครับเยือนถิ่นแม่กลองก็ไปเจอคุณพ่อมัชเชคือคุณหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็นี่ครับ ไอ้อ้วนของเรานะครับ แห่แม่เลยครับโอ้โหมัชเช โอ้โหแล้ววันนี้พาใครมาบ้างอ๋อนอกจากมัชเชแล้ว
เชกับ
ตู่แม่ วันนี้เตรียมมาเดินแบบกันทั้งสองตัวนะครับแต่ว่ามีความรู้สึกว่า เสื้อผ้าเดินแบบวันนี้โก๋เอ็มแฟมิลี่ผมก็มาเดินแบบด้วยแต่ว่าคุณหนึ่งแต่งตัวได้เข้ากับลูกๆผมมากเลยดูครับ นะครับ พิงกี้ เฮ้ยโอ้โหนี่ เสื้อผ้านี่จาก Follow How ใช่ครับ นะครับน้องฝ้ายนะครับ Follow How ก็ตัดมาให้นี่คุณทอมด้วย เฮ้ย ทำไมผมแต่งตัวได้เร็วบาดขนาดนี้แต่คุณหนึ่งแบบ ให้ไปเดินกับคุณหนึ่งเลยดีกว่านะคุณพ่อมัชเชกับคุณตู่นะ โอ้วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรครับเนี่ย
พอจะมา
งานบ้าน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขา
จัดงานแต่งให้ครับ
เดี๋ยวก่อนนี่เขาเป็นคู่รักกันเหรอ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรบ้างครับ
มาร์กี้ครับ
มาร์กี้อ๋อมาร์กี้แล้วตัวนี้ครับ
น้ำหวาน
น้ำหวานครับน้ำหวานนี่ถ้าทางจะลูบเล่นได้นะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้เป็นคุณแม่น้องๆนะอันนี้คุณพ่ออ๋ออยากจะลูบบ้างจังเลย
แม่ของน้องหวานค่ะ ไม่ได้ครับ
อะไรได้นี่ก็ นะครับเลี้ยงสุนัขก็ต้องเอาใจใส่ดูแลนะครับทั้งสุขภาพร่างกายแล้วความรักอย่าง เพียบพร้อมอย่างเงี้ยนะครับ คือมีแค่สงสัยว่าหมา
ดูอยู่เคยดู
ที่พี่จุงกันอยู่เนี่ยเป็นหมาที่ถูกทิ้งกันมาหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันดูมีชาติตระกูลมากเลยครับ
เลี้ยงมาประมาณเป็น10 ปีแล้วค่ะ
เล่าประวัติคร่าวๆของแต่ละตัวให้ฟังหน่อยเอาตัวนี้ก่อนนะ
เขาที่เมืองทองธานีค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ชื่อพิกาต้าค่ะเขาโดนทิ้งอยู่ที่เมืองทองแถวสนามเทนนิสค่ะแล้วก็มีภารโรงเก็บไปได้ พอภารโรงเก็บไปเขาเลยโทรมาแจ้งว่าพี่มาดูไหมน้องหมาแต่ตอนเจอเขาเนี่ยเขาจะผอมแล้วก็เป็นไข้ด้วย เราก็เลยเอาไปหาคุณหมอค่ะพอตอนหลังพอไปหาหมอเสร็จกะว่าจะเอาไปให้เพื่อน นี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเราก็รักก็เลยเอาอยู่ด้วยกันไปเลยดีกว่า
แล้วก็นี่เลยเจ้าตัวใหญ่เนี่ย
อันนี้ชื่อน้องแบบ
อย่าบอกว่าเขามาทิ้งอีก
อันนี้ชื่อน้องแบมบูนะคะก็คือว่าเขาถูกทิ้งอยู่ที่โรงงานใต้ถุนโรงงานที่นครปฐม
แบมบูฮะ ครับ
แล้วก็เขาไม่มีขนเลยนะคะ
ก็คือไม่มีขนเลยนี่คือพี่มันเลี้ยงแล้วขนขึ้นมาใหม่หมดเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็ไม่มีขนเลยแล้วก็ผอมมากเหลือแต่กระดูก
โอ้ย
แล้วก็ตามตัวนี่มีรังเห็บและมีแผลเป็นทั้งตัวเลยค่ะ
แบมบูเอ้ย ก็นี่นะครับท่านผู้ชมครับได้พี่ๆเหล่าอาสาพวกนี้นะครับที่แบบว่า คือไม่ไปซื้อหมาเลี้ยงเขาเก็บมาเลี้ยงแล้วก็ได้รับความดูแลอย่างดีเห็นไหมครับหมาที่แบบว่าอาจจะเน่าๆมาถ้าเราได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีเนี่ยสภาพเขากลับมาสวยงามได้นะครับ
อยากฝากเรื่องหนึ่งด้วยนะคะว่าขอให้ทุกคนนะคะรณรงค์เรื่องพรบคุ้มครองสัตว์ด้วยนะคะ
Yes เนี่ยดีเลย
ทุกคนรณรงค์ด้วยกันนะคะ
พี่อยากฝากอะไรหน่อยไหมครับ
ก็สำหรับคนที่เป็นแฟนกันตอนรักกันเนี่ยค่ะก็ให้ของขวัญเป็นน้องหมาน้องแมวแต่พอวันหนึ่งเลิกกันทำใจไม่ได้ฉันเห็นหน้าเจ้าตัวนี้ฉันทนไม่ได้ก็เอาไปปล่อยหรือบางคนเนี่ยค่ะเลี้ยงเขาตอนที่เขาสวยๆแต่พอเขาเริ่มต้องเผื่อใจไว้ว่าเมื่อเขาเจ็บป่วยคุณจะต้องดูแลเขาไปอีกยาวเขาก็เป็นหนึ่งชีวิตเหมือนกันนะคะ
ใช่ แก๊งเบลล่าหรือมะกรูดนะน้องกูนะครับก็เข้าไปทักทายครับ สวัสดีครับพี่ๆที่จิตใจงดงามแล้วก็ร่างกายสวยกันทุกคนนะครับผม วันนี้เป็นหนึ่งอาสานะครับที่เลี้ยงอันนี้เป็นแฟนคลับอะไรนะครับหรือเป็นกลุ่ม น้องเบลล่าน้อง กูด กลุ่มอะไรนะพี่นี่เป็นกลุ่มอะไรกันนะ
กันค่ะกลุ่มเพื่อนกันไม่ทิ้งน้องหมา
จากรายการหมากาพย์หมาจรนะครับขอกราบขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับผม มาแล้วครับตัวนี้น้องกู๊ดนะครับ น้องกู๊ดเคยเจอกันทีแล้ว นะครับก็คงจำผมไม่ได้หรอกแต่เขา friendly นะครับก็ เต็มที่อยากทำอะไรก็ทำ วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรกันครับพี่ๆมาเดินแบบกันด้วย
ผู้ดีอังกฤษ
ผู้ดีอังกฤษ นะฮะ ประวัติเขาเนี่ยไม่ต้องประมาณไหนนะพี่ก่อนหน้านี้ขออีกทีนึง
หมาวัด
มาวัดเลยเขามาทิ้งหรือว่ายังไงพี่
นั่งลงไปช่วยมาทางวัดไปช่วยมาแล้วทางเราก็ไปช่วยมาอีกที
เดี๋ยวเบลล่าพี่เอ็มลืมหน้าเบลล่าลูกนี่แล้วนี่ต้องเบลล่านะครับตัวนี้แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะครับ
50,000 กว่าน้อยด้วยครับ
ฮะ
50,000 กว่า
ไม่เยอะเลยฮะ10,000 กว่าเองโอ้โห แต่ตอนนี้เขาไม่เหมือนหมาที่ถูกทิ้งเลยนะครับดูแล้วเขาดูแบบ ดูหน้าตรงหน้าตาเขาแบบว่าสดใสเบิกบานน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็สุขภาพก็ดูดีนะฮะ วันนี้มาในคอนเซ็ปต์ผู้ดีอังกฤษด้วยนะครับผม
นี่ก็ไปช่วยมา
เอาน้อง
ขนเริ่มดีแล้วล่ะ
อันนี้ขนเป็นยังไงบ้างไม่ใช่อันนี้ลูกคนไม่ใช่
ช่วงหน้าไปดูเหล่าเซเลบเดินแบบกัน
ออกมาจากข้างหลังเวทีนะครับเขาเตรียมตัวกันก่อนที่จะเดินแบบแต่ว่า ในงานก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังมีกิจกรรมมีบูธดีๆนะครับที่เขามาขายของแล้วก็อันนี้อยากมาถ่ายเลยก็คือเป็นบูธที่เขาเอาน้องหมามาหาบ้านนะครับ ของนี่นะครับกองทุนร่วมด้วยช่วยหมาแมวของพี่แป๊กนะครับช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่เยอะไหม
ค่ะทั้งหมาทั้งแมวเลยค่ะ
ทั้งหมาทั้งแมวเลยนะครับพี่ในฐานะที่พี่แป๊กก็หาบ้านให้หมาแมวมาเยอะแล้ว คืออยากให้พี่พูดถึงคนที่จะรับหมาจรมาจรไปเลี้ยงหน่อยว่าต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างอะพี่
อย่างแรกเลยต้องมีใจรักเขาก่อนนะคะแล้วก็ต้องมีความตั้งใจในการจะเลี้ยงเพราะว่าการรับหมาเป็นตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงมันฟรีก็เถอะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันต้องเลี้ยงอีก10 ปีคือคุณพร้อมจะดูแลเขาตอนเขาแก่เดินไม่ไหวไหมพร้อมจะพาไปหาหมอไหม
อ่า
เพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้คือซื้อมาเลี้ยงบางคนซื้อมาให้ลูกเล่นซื้อมาเลี้ยงเป็นแฟชั่นแล้วก็
ไม่ดี
เหมือนกับป่วยก็ทิ้งไม่รักษาค่ะ
ก็อย่างที่พี่แป๊กบอกนะครับก็ความพร้อมเนี่ยมันต้องมีเยอะๆเลยแหละอย่าซื้อเพราะความที่เป็นแฟชั่นหรือแบบเห็นว่าน่ารักตอนเด็กๆแล้วก็เอามาเลี้ยงพอมันโตขึ้นมามันมีความเปลี่ยนแปลงป่วยมุ่งนี่นั่นแล้วก็มาทิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่แล้วก็ อยากฝากอะไรถึงคนที่ชอบหมามาทิ้งไหมพี่
คือถ้าทิ้งเขาเนี่ยคุณก็เตรียมตัวเลยนะคะตอนแก่ๆคุณอาจจะโดนทิ้งอยู่สถานสงเคราะห์เหมือนกัน
โอ้เนี่ยก็นะครับก็ บุญกรรมกรรมเนี่ยมันติดจรวดนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่
ครับแล้วก็หมาที่มาทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาพอมันโดนมาทิ้งแล้วเนี่ยพี่ว่ามันต้องเจอกับอะไรบ้าง
โอ้รถชนหมาใหญ่กัดโดนตี
อ๋อ
วิ่งไปไหนคือบางทีเวลาเขามาทิ้งเนี่ยมันก็หาบางทีไม่มีแม่มาเขาก็ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนคะไม่มีแม่นำใช่บางทีมาก็โดนกัดตายหมากัดตายรถชนอะไรเงี้ยค่ะเยอะ
แปลกถิ่นมา
อย่างบางวัดนี่แบบมันมีหมาใหญ่อยู่ลูกหมากี่ตัวกัดหมดเลยนะคะ
นี่ฮะขอบคุณพี่แป๊กมากครับ โอ้ครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับหมาผมนะครับลูกๆผมกำลังทักทายกับน้องหมาตัวโตตัวหนึ่งในงานนะครับนี่เลยครับเจ้าบัตเตอร์นี่ใครเคยเห็นบ้างสวัสดีครับคุณหมอโจ้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> คุณหมอโจ้เป็นคุณหมอที่ผมต้องปรึกษาแกอยู่แล้วเคยส่งหมาไปให้ด้วยนะครับวันนี้คุณหมอโจ้มาทำอะไรบ้างครับ
ครับ วันนี้ก็พาน้องบัตเตอร์ครับมาเที่ยวชมงานก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ขนมน้องหมาน้องแมวเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวก่อนนี่กินแล้วมันจะเรื่องของอ้วนด้วยป่ะหรือว่า
จริงๆมันอยู่ที่พฤติกรรมการให้ของเจ้าของนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าของเลือกที่จะให้อย่างถูกเวลาแล้วก็ไม่ได้ให้มากเกินไปแล้วก็เสริมด้วยอาหารที่ครบตามหลักโภชนาการที่สุนัขควรได้รับอะครับก็จะไม่มีปัญหา
ก็ต่อกันอีกบูธหนึ่งเลยบูธนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ของเขาเองอะ นี่ เขาเองอะ โก๋เอ็ม Family ไง นะเหมือนเดิมนะก็วันนี้มาออกบูธกับเขาด้วยครับก็ ไม่มีอะไรมากฮะก็พวงกุญแจพิงกี้ยังอยู่นะครับ จะหมดแล้วนะฮะก็ เอาไปช่วยหมาแมวนะครับเหมือนเดิมนะครับผมไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆพิงกี้ขายของ นะครับพิงกี้ขายของกันเร็ว เอา นั่งให้ดีนั่งให้ดีเดี๋ยวตกลูก นะฮะ พวงกุญแจพิงกี้ของผมนะครับ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะฮะ ก็สนใจก็สั่งมาในเพจได้นะครับ โก๋เอ็ม Family ของเราก็ยังรอกันอยู่นะครับจริงๆไม่ได้มีแค่พวงกุญแจนะครับก็ยังมีร่มมีกระเป๋าอะไรอีกนะก็ติดตามได้นะครับถ้ามีงานเกี่ยวกับเรื่องแบบว่างานที่ช่วยหมาช่วยแมวนะครับพวกจิตอาสามารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีบูธถ้าเขาให้เราไปออกเราก็จะไปออกนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผมมาแวะเวียนอีกหนึ่งบูธนะครับเป็นพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะครับเพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกก็ตอนนี้แหละว่าตอนนั้นคุยไลน์กันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพี่เขาเป็นจิตอาสานะครับแล้วก็ช่วยเหลือหมาแมวอยู่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนี่นะครับ พี่อ้อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้เรื่องของปัญหาหมาแมวจรก็ที่พี่เจอมาก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะมากซึ่ง
ตอนนี้อะไรบ้างครับพี่
ปัญหาเลยที่เราเจอนะคะ ก็คือหนึ่งเจ้าของเนี่ย หมดความรักและผลักภาระนั้นให้กับสังคม ซึ่งทุกวันนี้อาสาที่ทำงานอยู่ ทุกคนเนี่ยเหมือนมาตามเก็บสิ่งที่พวกคุณคิดว่าเป็นภาระ แต่ว่าเขาไม่ใช่ภาระสำหรับเรา พวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่บางครั้งด้วยจำนวนที่มากขึ้นมากขึ้นทุกวันนี้ มันเหนื่อยนะแต่เราก็ยังอยากทำอยู่ แต่ว่าอาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมด
โอเคครับอยากฝากเพจอะไรไหมครับพี่ตอนนี้ที่ทำอยู่
ก็จะมีของเราที่อ้อดูช่วยอยู่นะคะ ก็จะมีของคุณเก๋ชลดาชื่อมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา อันนี้เราช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่ป่วยจริงๆอะค่ะ
เคสเยอะมาก
คือคุณติดต่อมาได้ ถ้าเราช่วยไม่ได้ทั้งเคส เราก็ยังช่วยคุณเป็นเม็ดเงินอาจจะไม่มาก แต่เราอยากจะช่วยให้ได้ครบทุกเคสนะคะ ฝากด้วย
ครับ
อันนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
คือเพจที่อ้อทำกับเพื่อนๆนะคะ กลุ่มหนึ่งทุกคนทำงานประจำเหมือนกัน แต่วันเสาร์คือวันที่เราจะรวมตัวกันมาทำอาหารให้สุนัข
นี่ไง
อาบน้ำให้เขานี่แหละค่ะเหมือนกัน
นี่ไง
อันนี้อยากฝากเอาไว้ คุณสามารถทำได้ด้วยมือของคุณเองจริงๆเริ่มต้นเพียงจุดเล็กๆ
ครับ
แล้วคุณจะรู้สึกว่าความสุขใจนั้นมันยิ่งใหญ่
นี่ครับ
มากๆ
ก็พวกพี่ๆทำได้อาสาหลายคนทำได้คุณก็ทำได้นะครับก็ยังไงก็ลองดูก่อนนะครับ
ก็ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ได้บุญนะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ ได้ครับลุยกันต่อไม่รู้ว่าเขาเดินแบบกันหรือยังนะฮะ
กระดานข่าววันนี้
น้องๆที่เหลือจากหาบ้านในงาน ตอนนี้ต้องกลับไปเสี่ยงชีวิตอยู่ที่วัด ใครอยากเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุดท้ายให้น้องๆ ติดต่อมาที่เพจรอรักเลยนะ
ช่วงต่อไปกิจกรรมดีๆยังไม่หมดแค่นี้ บนเวทีจะมีอะไรอีก มาชมกันต่อเลย
อ่ะเจอกันอีกแล้ววันที่2ครับก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับเสนาเฟสนะครับสำหรับวันนี้ผมพาสมาชิกในครอบครัวมาอีกไม่ได้พามาทั้งหมดตัว M Family นะครับเพราะว่าแบ่งเมื่อวานมาเมื่อวานมีพิงกี้ มีปั๊มมีชักมีเตอร์วันนี้ก็มี ชิชินะครับ แล้วก็มีแดดแดมีกุ้งกุ้งมีเจ้าจิ๋มนะครับมีทรายมีบอกว่า จริงก็ยังมาไม่หมดอีกนะแต่ว่าไม่ไหวแล้วครับมันเยอะแล้วว่าอากาศมันอาจจะร้อนนะครับก็ไม่เป็นไร วันนี้เดี๋ยวมาดูเนี่ยว่าในงานมีใครบ้างแต่นี่เดี๋ยวก่อนที่นั่งอยู่ในคอกลูกของผมนี่คือ คุณซอยตีมือกีเตี้ยครับซอยตี นี่ครับลุงโนนะครับวันนี้รับหมาไปเลี้ยงอีกแล้วเหรอ วันนี้เขามีกิจกรรมการหาบ้านให้หมาจรในงานนะครับแล้วก็รุ่นน้องผมวันนี้เขาเคยรับเจ้าหยอง นะครับเป็นพุดเดิ้ลที่ถูกทิ้งเนี่ยแล้วผมก็ให้เขาไปตวงแล้วนี่เขามางอกในงานอีกตัวหนึ่งเมื่อวานนะครับเมื่อวานพาเตอร์มานะครับเคาน์เตอร์ตัวนี้ แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้เทียบไปดูนี่เห็นไหม ส่วนวาว่านะครับ วาว่าคือตัวนี้ นี่ อ่ะปึ๊บหงายท้อง นี่วาว่า แนะนำสมาชิกที่รู้จักไงครับแล้วก็ นี่ชิชิ ชินี่ เดี๋ยวคงจะอาจจะงงว่าทำไมชิชิมันต้องดูโกรธนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับว่าทำไมผมถึงวาด character ชิชิออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ อย่างไร เห็นไหมครับมันด่าอะไรไม่รู้ มันด่า ดูน้ำลายมันครับ แล้วก็ผมก็อยากจะเอารูปผมมาโชว์ด้วยเพราะว่า จริงๆก็จิ๋มเนี่ยครับมันเป็นหมาจรเหมือนกันนะครับที่ผมไปเก็บมาเลี้ยงแล้วก็ ผมภูมิใจมากเลยครับเวลาที่คนมาถามว่ามันคือพันธุ์อะไรนะครับ บางคนก็ว่ามันเป็นเหมือนพันธุ์เกรย์ฮาวด์นะครับผมก็แอบหัวเราะในใจ เกรย์ฮาวด์แล้วมันคือหมาจรนะคือไม่ได้ว่าจะมาคุยว่าผมเลี้ยงดีนะครับ ผมโคตรเลี้ยงดีเลยครับผมรักมันเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่ผมได้จากมันนะครับตอนแรกมันจะดุมากเลยครับมันก็จะกัดผมด้วยครับมันเป็นโรคมาอะไรเงี้ยครับผมไปรักษาไปเยี่ยมมันมันก็จะกัดแต่พอผมเอามาอยู่ในบ้านเลี้ยงด้วยกันเนี่ยฮะมัน ก็ดีขึ้นอันนี้ที่มันเวอร์เวอร์นี่เพราะว่ามันเพิ่ง ออกมาเจอคนเยอะๆนะครับแล้วก็ อาจจะตกใจนิดนึงแต่จริงๆมันนอนด้วยกันแล้วมันก็ตอนนี้มันไม่ดุแล้วครับแล้วมันก็ สวยจนถึงขั้นคนบอกว่าพันธุ์เกรย์ฮาวด์หรืออะไรเงี้ยเอางี้เดี๋ยวผมโชว์ความสามารถ จิ๋มดีกว่า นะครับก็จะหน้าแตกกันตรงนี้แหละถ้ามันทำไม่ได้นะแต่ปกติอยู่บ้านมันทำได้มากเลย มันจูบผมได้ครับนี่ จิ๋มจุ๊บเพียบเลยเห็นไหมจุ๊บจุ๊บ นี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรนี่หน้าแตกนี่เข้ามาเนี่ย ลืมไปซะเถอะนะครับว่าผมพูดอะไรออกไปเมื่อกี้นี้ลืมมันไปนะลืมไปถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เมื่อกี้นะครับในกิจกรรมในงานก็ พยายามจะช่วยหาบ้านให้หมาแมวจรนะครับเหมือนเดิมนะครับ จุดประสงค์ของรายการเราก็อยากจะเป็นมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของหมาจรนะครับแมวจรที่ยังไม่มีบ้านนะครับก็ลองคิดดูดีนะครับสมมติไปเอาหมาที่มันแบบว่าอยู่ข้างทางอยู่ในรูในซอกหลืบ ความการเป็นอยู่ของมันที่แย่ๆแล้วเราเอามาเลี้ยงดูอย่างดีอย่างเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งมันแบบว่า กลับมามีสภาพที่ดีขึ้นนะครับเราสามารถสั่งสอนมันได้มันแบบว่าเชื่อฟังคำสั่งเราอย่างเงี้ยครับมันก็น่าภาคภูมิใจนะครับ ตอนนี้นะครับในงานนี้ครับก็ผมอยากจะแบบผมส่วนตัวเลยนะผมอยากจะแบบขอบคุณเขานะวันนี้ไปเจอเขาด้วยแล้วได้เจอกันแล้วก็ต้องขอบคุณน้องไอซ์มากเลยที่มางานนี้
ครับพี่ครับ
นี่ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
นี่มาร้องเพลงครับพี่
น้องครับเคยใครได้ดูรายการหมากาพย์หมาจรเนี่ยน้องไอซ์จะเคยประสานงานกับผมในเรื่องของการหาบ้านให้บางแก้วน้องทองหยอดตัวหนึ่งจากที่มันโดนทิ้งแล้วนี้มันก็ได้บ้านไปแล้วแล้วก็ในเรื่องของจิตอาสาเนี่ยอย่างงานวันนี้ฝนตกแดดออกร้อนมาตั้งแต่เช้าก็แบบ โอ้โหวันนี้มาเรียกคนให้ได้นี่ก็ถือว่าต้องขอบคุณจากใจนะก็ขอบคุณแทนพี่อ๋อยคนจัดงานด้วย
มาจอ
เป็นวงของวงธนงนะครับเป็นรุ่นน้องแต่ว่างานนี้เขาใช้ชื่อว่า Love Me Love My Dog นะครับก็ ถือว่าเป็นจิตอาสาอีก หนึ่งกลุ่มคนนะครับที่มีความสามารถเรื่องการร้องเพลงแล้วก็มาทำให้กิจกรรมในงานเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจ ก็วันนี้ก็นอกจากพี่ตกโทโมราจิเขาจะมาออกบูธแล้วนะครับพี่เขาอย่างใจดีให้อาหารผมล็อตใหม่มาอีกด้วยนะครับก็อาหารพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาไป
ได้
บริจาคให้ตาม คนที่เลี้ยงสุนัขหรือเป็นองค์กรที่มีหมาแมวเยอะนะพี่
ยินดีครับยินดีครับ
ก็ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับแล้วก็อันนี้
ได้ครับ
ให้ตังค์ด้วยเหรอครับ
ใช่บริจาคเงินด้วยครับสมทบทุน
ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนให้ผมด้วยนะครับ
สำหรับ โครงการอะไรก็ได้ของคุณเอ็ม
ก็ในเคสของผมครับก็มีต่างๆนานานะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับพี่ก็วันนี้ก็พี่โตโทรจิตใจดีจริงๆนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับอาหารพี่เขาจริงๆขอบอกเลยนะครับทั้งอาหารแมวแล้วก็เป็น
ได้ครับผมยินดีครับ
snack นะครับผมก็ ลองอุดหนุนกันได้นะครับก็ ซื้อได้ที่ไหนครับพี่
อยู่ได้ที่ pet shop ชั้นนำทั่วประเทศครับหรือถ้าสะดวกก็ KU Garden หรือว่าร้านเมล็ดข้าวครับร้านใหญ่ๆนะครับหรือว่าสั่งทาง เฟซบุ๊ค เราก็ได้นะครับ
แบรนด์นี้เขาจิตใจดีจริงๆครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
เย้เย้เย้ได้ตังค์มาช่วยเหลือหมาแมวต่อด้วยแล้วก็ได้ขนมไปกินด้วยนะครับก็ขอบคุณเขาจริงๆครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็รายการหมากาพย์หมาจรก็ดำเนินมาถึงท้ายรายการนี่แล้วนะครับผมก็ คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับติชมรายการนะครับเข้ามานี่เลยครับที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับในงานนี้ก็มีด้วยนะครับการจะเลี้ยงหมาแมวสักตัวนะฮะคิดไตร่ตรองแล้วก็ ลองคิดดูดีๆนะครับว่าคุณมีความพร้อมมีความรักเอาใจใส่น้องเขาอย่างเต็มที่หรือเปล่านะครับก็อย่าเพิ่งไปซื้อเลี้ยงนะครับลองเข้ามาดูในเพจนี่เพจเรารักผมก็มีหาบ้านอยู่นะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรนะครับพวกอาสาที่เขาหาบ้านให้พวกหมาแมวจรก็มีเยอะแยะนะครับลองเข้าไปช็อปเลือกดูนะแล้วก็โก๋เอ็มแฟมิลี่นะครับ ข้างหลังผมนี่ เป็นครั้งแรกนะครับที่มาออกงานออกบูธนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมีสินค้าออกมาอีกนะฮะแล้วก็ในรุ่นของน้องพิงกี้นะครับที่ผมแบบไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะฮะที่ผมจะไปช่วยเหลือหมาแมวจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสบาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุหรือทำหมันนะครับในเคสของผมนี่ก็อุดหนุนรุ่นพิงกี้ได้ผมไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็หมากาพย์หมาจรและตัวผมนะครับโก๋เอ็มต้องขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับไว้เจอกันเทปหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ก็มี น้องหมาหาบ้านตอนนี้สุขภาพดีนะผมว่าถ้าใครอยากได้ก็ไม่ต้องไปซื้อไปหาหมาเนี่ยจริงๆผมก็มีแมวผมเก็บแมวมาเลี้ยงเหมือนกันใช่
เก็บมาเลี้ยงเหมือนกันเป็นไง work ไหม
ฉลาดน่ารักดีสุขภาพดีน่ารักเหมือนกัน
เราก็เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยงอย่างนี้เพื่อให้เป็นหมาที่แบบบริจาคเลือดได้ ซึ่งเขามาในนามของคู่รัก
อ๋อ
donor
อ๋อ
ค่ะฝ่ายชายเนี่ยเขา ริจาคมาทั้งหมด5 ครั้งแล้วค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ย8
อ๋อ
ครั้ง
ก็เคยช่วยเพื่อนหมาด้วยกันมาเยอะแล้ว
อ๋อก็คือเราเอามาเลี้ยงดูด้วยแล้วก็เนี่ยในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยก็บริจาคเลือด
บริจาคเลือดครับ ใช่ครับ
เรามาบริจาคเลือดช่วยสังคมช่วยหมาตัวอื่นต่อไปด้วย
ใช่
การที่คุณย้ายบ้าน แล้วคุณทิ้งสุนัขไว้ในบ้านค่ะว่าความรู้สึกของคุณคุณเลี้ยงเขามาคุณไม่ได้มีความรู้สึกเลยหรอว่าเขาเนี่ยอยู่ได้เพราะเขามีคุณเพียงคนเดียวแล้วคุณคือคนที่หาข้าวหาน้ำให้เขาทานแต่วันหนึ่ง
นี้
ที่คุณไม่อยู่แต่คุณทิ้งเขาเอาไว้ในรั้วคุณคิดว่าเขาจะเดินออกไปซื้อข้าวได้ยังไง
คือถ้าทิ้งเขาเนี่ยคุณก็เตรียมตัวเลยนะคะตอนแก่ๆคุณอาจจะโดนทิ้งอยู่สถานสงเคราะห์เหมือนกัน